ครับผมสวัสดีครับตอนนี้ลุงก็กำลังจุดธูป ลงจุดธูปนะครับก่อนขึ้นเขานะครับขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนขึ้นเขานะครับผม เนาะ ก็ นะครับมันก็เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อของบุคคลก่อนที่จะเดินป่าเดินเขานะครับแล้วแต่บุคคลที่จะพิจารณาเอาเองนะครับผมเนาะ อันนี้ก่อนขึ้นเขาก็ทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทางนะครับขอขึ้นเขาขอเข้าไปตามหา บุคคลที่สูญหายนะครับผมนะครับ ให้เบิก เบิกป่าเบิกเขาอะไรประมาณนี้แหละครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังด้วยก็แล้วกันนะครับผมเนาะ อันนี้จะเป็นความเชื่อนะครับ อันนี้จะเป็นความเชื่อนะครับใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับผมเนาะ นะครับทุกที่ทุกทางก็จะมีเจ้าที่เจ้าทางอยู่แล้วนะครับ นะครับเบิก ก็คือการเป็นการขอขมานะครับก่อนขอขมาเข้าที่เจ้าทางขออนุญาตขอขมาเพื่อขึ้นป่าขึ้นเขานะครับ นะลุงก็จะเป็นคนจุดนะครับผม เนาะ นะครับ ก็นั่นนะครับเดี๋ยวทำพิธี ให้ลุงจุดธูปไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็ เนาะ มันแล้วแต่ความเชื่อของคนนะครับ อันนี้ถ้าตาม ก็ผมก็เห็นแทบทุกๆที่นะครับที่เป็นการ เนาะ งั้นบ่แม่ผู้ใหญ่
จ้ะ
ทุกๆที่ทุกๆครั้งที่เราขึ้นป่าขึ้นเขาเราต้องจุดธูป ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางขออนุญาตใช่ไหมครับ
จุดค่ะจุด ค่ะ
ครับผมอันนี้มันจะเป็นเฉพาะความเชื่อแต่ละบุคคลเนาะ
ใช่ใช่ค่ะแม่
เออมันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ แม่ผู้ใหญ่จุดยัง
อืมไม่ได้จุดแล้วมื้อนี้
อ๋อจุดตั้งแต่วันแรกที่ขึ้นอ๋อ
แต่แล้วเมื่อวานก็จุดแล้ว
อ๋อ
แม่เอาน้ำกันด้วยอาชีพเอาระบบใช้ที่บอกมื้อนี้
ฮะ ไปครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นกรอกใส่ขวดให้กัน <laughs> อ๋อประจำนะ
ครับประจ
อ๋ออุ้ย อ๋อ มีพระอาจารย์มาช่วยทำพิธี นี่ครับ อันนั้นจะเป็นคณะเจ้าหน้าที่เขาไปทำพิธีกันอยู่ตรงโน้นนะครับ
ปู่ว่าขี่รถไปฟังเล่าอะไรยังไปพู เอาลงมาสิ ออกไปนี่มันเป็นมองงานเฮามองรถเขาจอด แม่นคือเขาจอดอยู่หัน ออกไปหันเลยลงซ้ายหัน
ก็มี ทางพระอาจารย์นะครับลูกศิษย์ลูกหา เข้ามาทำพิธี อะไรก็แล้วแต่นะครับผมเนาะ นี่นะครับ ก็เตรียมตัวที่จะขึ้นขึ้นเขาแล้วนะครับผม ก็ทำพิธีเสร็จแล้วก็ เตรียมตัวที่จะขึ้นเขาครับผม
อ๋อดูตั้งห้าครั้งแล้ว
หืม
ว่าอัพคลิปเนาะไม่ได้เปิดสร้างรายได้เลย
อืม
ได้อยู่ได้ได้ได้ละ
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นเขาก่อนนะครับผม เดี๋ยว ต้องเตรียมตัวขึ้นเขานะครับ สวัสดีครับ
โอ้